คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์ ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตพอดแคสต์ที่จะพาให้คุณไปพบกับคุณค่าที่ซ่อนไว้ระหว่างการเดินทางชีวิตกับคุณพ่ออนุชาชัยเดช
สวัสดีครับท่านผู้ฟังเราอยู่ในเดือนมีนาคมในปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง ครับ สัปดาห์ที่หนึ่งในวันพฤหัสพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในเดือนนี้เราคุยกันเรื่องอะไรดีครับ ผมได้วางธีมไว้เป็นธีมที่ชื่อว่าพระสันตะปาปาฟรังซิส ทำไมถึงเลือกธีมนี้นะครับ ก็เพราะว่าในเดือนนี้เองนะครับ วันที่ สิบสาม มีนาคมเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับ พระศาสนาจักรคาทอลิกและทั่วโลกก็อ้าแขนต้อนรับประมุขสูงสุดหรือผู้นำคริสตศาสนาองค์ปัจจุบันนะครับ ก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส นั่นคือแปลว่าในเดือนมีนาคมเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับ พระองค์เป็นพระสันตะปาปาของโลกและก็ของเราคาทอลิกนะครับ จึงอยากจะเห็นว่าเป็นเดือนที่ระลึกถึงนะครับ แล้วก็เป็นเดือนที่สำคัญ จึงอยากจะชวนท่านผู้ฟังครับ มารับฟังเรื่องดีๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยประวัตินะครับ ชีวิตของท่านเรื่องราวที่เป็นแบบอย่าง หรือบางคนอาจจะมีคำถามว่าพระสันตะปาปากับโลกปัจจุบันไปกันได้มากน้อยแค่ไหนครับ ฟังกันตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ ในธีมพระสันตะปาปาฟรังซิสครับ อี พี แรกนะครับ ขอเสนอในประเด็นที่ชื่อว่าจากบ้านเกิดสู่บัลลังก์ชาวประมง สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับ ก็เป็นพระสันตะปาปาองค์ที่ สองร้อยหกสิบหก นะครับ นั่นก็คือว่าตั้งแต่ สมเด็จพระสันตะปาปาองค์แรกนะครับ นั่นก็คือนักบุญเปโตรครับ เป็นสานุศิษย์ของพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นหัวหน้าอัครสาวกครับ ลองไปดูประวัติของท่านไล่เรียงไปเรื่อยๆครับ ผมจะค่อยๆเล่านะครับ โดยนำมาจากหนังสือเส้นทางแห่งรักนะครับ Pilgrim of Love นะครับ ก็เป็นหนังสือที่ออกมาในช่วงสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จเยือนประเทศไทยนะครับ ตอนนั้นทำสามเล่มครับ สำหรับสนามสุขพัชราไสยนะครับ หนึ่งเล่ม สำหรับวัดบุญเปโตรสามพรานหนึ่งเล่ม แล้วก็สำหรับอาสมิหารอัสสัมชัญหนึ่งเล่มนะครับ อันนี้แปลว่าหนึ่งปก แต่ว่าในบรรดาปกเหล่านั้นเนี่ยก็มีเรื่องราวแตกต่างกันไปครับ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระนามเดิมว่าพระคาร์ดินัลฮอเกมาริโอเบโกริโอนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมครับ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก หรือถ้าตรงกับพศก็คือพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ ท่านเกิดที่กรุงบัวโนสไอเรส ซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศอาร์เจนตินา บิดาชื่อมาริโอโจเซ่เบโกกิโอนะครับ มารดาชื่อเรจิน่ามาเรียซิโบรีนะครับ ก็เกิดเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ทั้งสองเนี่ยนะครับ บิดามารดามีลูกด้วยกัน ห้า คนครับ แล้วก็สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็เป็นพี่คนโตเลยนะครับ ที่เหลือก็ชื่อออสการ์ มาตา เรจินา อันเบโต แล้วก็มาริอาเอเลนานะครับทั้งห้าคนนี้ก็เป็นพี่น้องท้องเดียวกันกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับสมเด็จพระฟรังซิสก็เมื่อเข้าสู่วัยเรียนนะครับท่านก็สำเร็จการศึกษาครับระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับแสดงว่าคนที่จะเป็นบาทหลวงก็ดีเป็นพระสงฆ์เป็นสมเด็จพระสันตะปาเนี่ยก็อาจจะต้องเรียนนะครับในสถาบันการศึกษาทั่วไปครับท่านเรียนสาขาวิชาเคมีก็มหาวิทยาลัยของกรุงบัวโนสไอเรสนี่แหละครับต่อมาได้ตัดสินใจเข้าคณะแห่งพระเยซูนะครับซึ่งเราคุ้นเคยหรือเรียกง่ายๆว่าคณะเยซูอิตครับแล้วก็ศึกษาอยู่ที่สามเณรเยซูอิตอยู่ที่วิลล่าเดโวโตนะครับพระองค์ก็เตรียมเป็นบาทหลวงแต่ว่าเป็นบาทหลวงนักบวชสังกัดคณะเยซูอิตนะครับและก็ได้ปฏิญาณตนไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็ได้รับปริญญาสาขาวิชาปรัชญาจากมหาวิทยาลัยคาทอลิกแห่งกรุงบัวโนสไอเรสนะครับอันนี้ก็เป็นเส้นทางปกติของชีวิตคนคนหนึ่งครับก็คงต้องเริ่มมาจากบ้านเกิดของตนเองนะครับที่บัวโนสไอเรสนะครับประเทศอาร์เจนตินาช่วงระหว่างปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ และ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ครับเมื่อจบแล้วได้ปริญญาท่านก็เป็นอาจารย์ ท่านสอนอะไรรู้ไหมครับแม้จบวิทยาศาสตร์จบปรัชญามาสอนวรรณกรรมนะครับแล้วก็จิตวิทยาที่วิทยาลัยอิมมากุเลตานะครับในแคว้นซานตาเฟ่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นั้นก็สอนวิชาเดียวกันครับแต่เปลี่ยนสถาบันนะครับไปที่โคโลจิโอเดลซันวาดอร์กรุงบูโนสไอเรสนะครับชีวิตยังวนเวียนอยู่กับบ้านเกิดเมืองนอนของตนเองครับแต่ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับท่านก็กลับมาศึกษาเทววิทยาต่อไปครับแล้วก็ได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์นะครับเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับก็คือเป็นอาจารย์ก่อนเลยครับเรียนจบมาเยอะเลยทีเดียวนะครับปฏิญาณตนเป็นเยสุอิตตลอดชีวิตก็คือเป็นนักบวชคาทอลิกเป็นพระสงฆ์แต่ว่าสังกัดคณะเยสุอิตนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับก็ผันตัวเองเป็นนวกาจารย์ก็คือดูแลบรรดาผู้ที่จะเตรียมเป็นพระสงฆ์เหมือนตนเองนะครับเขาเรียกว่าสามเณราลัยครับอยู่ที่บิลล่าบาริลารีนะครับที่เมืองซานมิเกลนะครับต่อมาในปีเดียวกันนี้เองครับที่สุดแล้วเนื่องจากท่านคงมีความสามารถมากๆนะครับก็ได้รับเลือกเป็นอธิการครับเจ้าคณะแขวงด้วยนะครับของเยสุอิตแห่งประเทศอาร์เจนตินานะครับเรื่องราวของท่านค่อยๆเติบโตแล้วก็ ก้าวออกไปครับจากเมืองที่ท่านเคยอยู่ที่สุดแล้วนะครับการเป็นอาจารย์ก็ดีนะครับการเป็นเจ้าคณะแขวงเนี่ยนะครับก็ทำให้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระสังฆราชผู้ช่วยก็คือมีพระสังฆราชอยู่แล้วนะครับก็จะมีอีกหนึ่งท่านครับก็จะเป็นพระสังฆราชผู้ช่วยสังฆมณฑลบัวโนสไอเรสนะครับแล้วก็ ท่านเป็นพระสังฆราชผู้ช่วยหนึ่งในสามท่านของสังฆมณฑลนี้นะครับแต่ชีวิตของท่านครับกลับเรียบง่ายธรรมดานะครับเวลาส่วนใหญ่นั้นก็อยู่ในการดูแลมหาวิทยาลัยคาทอลิกครับให้คำปรึกษาแนะนำพระสงฆ์เทศน์แล้วก็โปรดศีลอภัยบาปนั่นหมายความว่าชีวิตของท่านก็วนเวียนอยู่กับการทำหน้าที่ของพระสงฆ์นะครับมากกว่าในการจะทำหน้าที่บริหารจัดการหรือว่าเป็นอาจารย์ทั่วไปนะครับที่สุดครับ โอ้โหมาถึงตำแหน่งอันสำคัญเลยครับท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระอัครสังฆราชนะครับผู้มีสิทธิสืบตำแหน่งและเข้ารับตำแหน่งพระอัครสังฆราชองค์ใหม่ของกรุงบัวโนสไอเรสนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ ชีวิตเรียบๆง่ายของท่านนะครับเราจะพบเห็นการที่ท่านนั่งรถประจำทางบ้างนะครับหรือว่าหลายๆครั้งเมื่อท่านไปทำพิธีมิซาไปเยี่ยมศูนย์ต่างๆเนี่ยครับท่านก็ล้างเท้านะครับและเราจะเห็นภาพที่รู้สึกว่าอืมไม่คุ้นเคยนะครับสำหรับบางครั้งเวลาที่พระสงฆ์จะก้มลงนะครับแล้วก็จุมพิตบรรดาผู้ป่วยที่เท้าเลยนะครับที่สุดครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันหนึ่ง นะครับท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระคาร์ดินัลครับมาถึงจุดที่ค่อยๆจะมาถึงวันของการเข้ารับตำแหน่งพระสันตะปาปาแล้วครับท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นพระคาร์ดินัลโดยสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองนะครับแล้วไม่ใช่เป็นพระคาร์ดินัลเฉยๆแล้วก็อยู่ที่กรุงบัวโนสไอเรสนะครับท่านยังได้มาทำงานส่วนกลางด้วยครับเขาเรียกว่าโรมันคูเรียครับตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญของท่านมีดังนี้นะครับก็คือว่าที่โรมันคูเรียท่านก็เป็นสมณกระทรวงพิธีกรรมและศีลศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็สมณกระทรวงสถาบันนักพจน์และองค์การแพทย์ธรรม และก็สำนักสภาเพื่อครอบครัวนะครับพระคาร์ดินัลแบโกลิโอเนี่ยนะครับหรือสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสที่สุดก็ได้จัดตั้งเขตวัดใหม่ๆหลายแห่งนะครับปรับปรุงโครงสร้างการบริหารเอาใจใส่เป็นส่วนตัวต่อบรรดาสามเณรนะครับแล้วก็ได้ริเริ่มโครงการอภิบาลหลายๆโครงการนะครับเช่นอะไรบ้างคณะกรรมการสำหรับผู้หย่าร้างนะครับซึ่งก็เป็นมุมมองที่ทำให้มีรายละเอียดของงานเพิ่มขึ้นไปนะครับช่วยไกล่เกลี่ยความขัดแย้งทางสังคมหรือการเมืองทุกครั้งที่มีปัญหาภายในบ้านเมืองนะครับหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านก็พยายามที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมครับบรรดาพระสงฆ์บวชใหม่ๆจึงได้รับสมญาว่าเป็นพระสงฆ์ยุคแบโกลิโอนะครับซึ่งก็แปลว่าในยุคสมัยของท่านเองนะครับและในด้านไม่มีนักการเมืองหรือผู้ทำงานด้านสังคมคนใดนะครับที่ไม่พยายามหาโอกาสจะพบท่านเป็นการส่วนตัวโอ้ก็น่าสนใจมากๆครับท่านยังร่วมเป็นประธานร่วมของสมัชชาพระสังฆราชเมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ได้รับเลือกเป็นที่ปรึกษาของสภาสมัชชาท่านจึงเป็นผู้ที่บรรดาพระสังฆราชของโลกเลยนะครับก็รู้จักดีครับจริงๆแล้วท่านเขียนหนังสือด้วยนะครับเขาบอกว่าท่านเขียนหนังสือหลายเล่มทีเดียวเรื่องชีวิตจิตนะครับการรำพึงภาวนานะครับแล้วก็ท่านก็เวลาที่ทำน่าจะทำเรื่องครอบครัวก็เน้นเรื่องของการต่อต้านการทำแท้งนะครับแล้วก็ในมุมมองของ เพศสภาพการแต่งงานระหว่างคนเพศเดียวกันนะครับเรื่องราวเหล่านี้นะครับค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะครับในวันเวลาที่ท่านก้าวค่อยสู่ตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปานะครับเมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกทรงสละตำแหน่งเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับในปีสองพันสิบสามข่าวก็ตีไปทั่วโลกครับว่ามีเหตุผลอะไรเราจึงมีพระสันตะปาปาถึงสองพระองค์เลยเหรอสุขภาพจริงไหมหรือว่าจริงๆแล้วมีปัญหาภายในนะครับยังไงก็สุดแล้วแต่ครับก็มีการจัดการประชุมแล้วก็เลือกตั้งสมเด็จพระสันตะปาปาโดยเชิญพระคาร์ดินัลจากทั่วโลกมานะครับที่สุดครับการประชุมเริ่มขึ้นเมื่อวันที่สิบสองมีนาการเลือกตั้งก็สำเร็จลงในวันที่สิบสามมีนานะครับแล้วก็เป็นวันที่เลือกตั้งเต็มวันครับหลังจากลงคะแนนเสียงครั้งที่ห้านะครับโดยพระคาร์ดินัลผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจำนวนหนึ่งร้อยสิบห้าองค์แน่นอนนะครับในนั้นก็จะมีพระคาร์ดินัลจากประเทศไทยด้วยนะครับผลปรากฏว่าพระคาร์ดินัลฮอร์เก้มาริโอแบโกริโอนะครับพระอัครสังฆราชแห่งบัวโนสไอเรสประเทศอาร์เจนตินาก็ได้รับเลือก เป็นพระสันตะปาปาและทรงพระนามว่าฟรังซิสนะครับซึ่งหมายถึงนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซิซีครับนับเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกจากทวีปลาตินอเมริกาแล้วก็จากคณะนักบวชเยสุอิตที่เมื่อกี้เราได้ฟังสักครู่นะครับในวันที่ทรงเลือกตั้งนะครับสันตสำนักประกาศว่าพระนามอย่างเป็นทางการของพระองค์คือฟรังซิส ไม่ใช่ฟรังซิสที่หนึ่งนะครับคงจะมีพระนามว่าฟรังซิสที่หนึ่งก็ต่อเมื่อในอนาคตมีสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสที่สองนะครับนี่คือเรื่องราวจากบ้านเกิดสู่บัลลังก์ชาวประมงแปลว่าอะไรครับ ก็เพราะว่าสมเด็จพระสันตะปาปาองค์แรกมีอาชีพเป็นชาวประมงครับเปโตรนะครับแต่เป็นชาวประมงที่พระเยซูเจ้าได้เชิญชวนมาให้เป็นชาวประมงจับมนุษย์นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับเรื่องราวของพระสันตะปาปาน่าสนใจนะครับมีเส้นทางแล้วก็มีประสบการณ์ให้เรียนรู้แบ่งปันครับวันนี้จึงนำบทพระวาจาของพระเป็นเจ้าพระคัมภีร์ครับจากพระวรสารบุญมัทธิวบทที่สี่ข้อสิบเก้าเป็นการ เชิญชวนนะครับของพระเยซูเจ้าเมื่อเรียกเปโตรอัครสาวกว่าจงติดตามฉันมานะครับและเราจะให้ท่านเป็นชาวประมงจับมนุษย์ครับนี่จึงเป็นเรื่องราวของจากบ้านเกิดสู่บัลลังก์ชาวประมงชาวประมงที่ไม่ใช่ชาวประมงหาปลาครับแต่ล่าวิญญาณแล้วก็ทำให้วิญญาณทุกๆดวงครับ ไปสู่อาณาจักรสวรรค์แล้วก็ทำให้บรรดาประชาชนนั้นได้พบหนทางที่แท้จริงครับเป็นไงกันบ้างครับรับฟังเรื่องราวแล้วมีข้อติชมใดๆนะครับก็ส่งมาที่สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับเรื่องราวที่ซ่อนไว้ในจังหวะชีวิตหรือประวัติศาสตร์ของผู้คนเรานำออกมาเพื่อหยิบเรื่องที่ซ่อนไว้มาบอกเล่าหยิบเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันนะครับสัปดาห์หน้าไปกันต่อครับเรื่องพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ